เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ บ้านใหญ่เสียประตูได้หมดนะ
โอเค
มียาด้วย นางพันตรงกลางว่ะผีพาย ผีพายผีพาย เดินไปข้างบน
ดูดปะ ไม่ดูดหรอกมั้ง
ใส่ผีตาโขนได้ฮะ
ถ้าดูด
เหมือนนางจะเลือกพังแค่ตรงกลางก่อนอ่ะไม่ห่วงบ้านใหญ่
น้ายามมาทำอะไรตรงนี้
เดี๋ยวตอนนี้เราจุดตรงนี้แล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงห้องนี้
โอเค
โอ้มาถึงซีบิงเลย
ผมว่านะกระดาษเนี้ยมัน พายมันโกงอย่างนึงมันปลาข้ามเป็นท่อได้พี่
ก็หยิบตะปูไม่ได้
โคตรเกลียดเลยปลาข้ามท่อเนี่ย แบบเกินไป โอเคได้ตะปู
กับ ด่านหนองน้ำก็ปาทะลุตรงนั้นได้พี่งงมากเลยตรงตุ่มอ่ะ
เออ มันน่าจะแบบมีอะไรมาบังเนาะ
อืม
มันไม่ควรได้ปะ
จุกอยู่
เออบ้านใหญ่เล่นได้นะของเต็มเลย
โอเคโอเค
โอ้
ครับ น้องเปิดของให้นะ บ้านใหญ่ นี่ ของเยอะแล้วเนี่ย
สวดบ้านสี่เหลี่ยมนะถ้าจะเข้าบอกนะ
อุ้ยปิ๊งปิ๊งระวังนะ ของเต็มเลยใช้เลยพี่
จุกอยู่จุกอยู่ ได้อีกนาน
เดี๋ยวมาไล่กูทำไมนี่บ้า
อ้าว <laughs> เออ คุณดู
เออเข้าห้องวีเข้าห้องวีระวังข้างบน
โอเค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 
อยู่ตรงนี้มีดิกี้ไถ เออ
โอ้ยโดนไปหนึ่งว่ะ
พยายามฟาร์มของไว้ให้ละกัน
สวดตรงกลางสวดบนนะสวดบน
นี่ โอเคมันนั่งขึ้นไปข้างบนนะ อีห่ามาแล้ว เขาไปนะเขาไปจากห้องวีนะคนสวดระวังนะ
ไม่มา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  ผีมาผีมาบ้านสี่เหลี่ยม
อ้าวเหรอ
อืมอ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยากได้ยันติดมือสักหน่อยวะ อุ้ย
ต้าผีอยู่ไหนต้า
ไปไหน
ถ้ามันหายตัวอยู่นิ่งๆเหรอ
ไปนู่นแล้วนะไปอยู่ข้างบนเลยเนี่ย แค่นี้ละ อุ้ยนี่ไงพี่มิกกี้มาแล้ว เห็นแล้วมาแล้ว เออ ไป
เล่นกันแล้วเหรอ
พยายามปั๊ม
เสี่ยงนะ
อยู่
มันหลงเหรอพี่นิกกี้
ไม่หลงไม่หลงยังอยู่
โอเคเดี๋ยวเปิดกล่องให้เรื่อยๆนะ
พี่เจ็บพี่เจ็บ
ไม่ออกยันเลยว่ะยันอะไรยังไม่มีเลยว่ะ
บอดบอดบอด
พี่
เออสี่เหลี่ยม99แล้ว
มาเอาไอ้เนี่ยเอาเข็มหายไปไหนอะ เข็มหายไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เปิดหาใหม่พี่เอาแล้วก็
น้ำวิ่งอ่ะมัน เอาจริงปะพายไม่ต้องใช้น้ำวิ่งไม่ได้นะ
ใครมาอีกคนนึงน่ะภูหรือภูหรือตุง ภูมิหรือ
ไม่มีใครมาพี่
อ้าวเมื่อกี้ก็ได้ยินใครพูด
หรอ
อืม
ไปหากดผิดเลย
อยู่จุดลินะ
มิเก้ตามเซปิ๊งอยู่นะ
อีกพิธีหนึ่งอยู่ไหนวะทุกคนอ๋อตรงนี้
ปิ๊งระวังนะ กูมาทำไมเนี่ยพี่บ้า โอ้ยโดนแล้วทีนึง
หากล่องพิธีก่อนนะ
แขนนะรู้เปล่าอุแขนนะรู้ไหมเอ้า
ไปเร็วเร็ว
เออจิตที
ในบ้านใหญ่มีกล่องพิธีไหมคะ เอ้ยมีแท่นสวดไหม
ตรงแท่นพิธี
ภูมิเล่นเป้า
มี
เฮ้ยจะปาเลยข้ามโอ่งเหรอไม่ใช่เลยข้ามเลยวะ ข้ามเออ
ยังไม่ได้กินข้าว
อ๋อ
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ไปกินข้าวก่อนเลยเรามาเล่น
เล่น ที่หาเนี่ยเกลียด
วันนี้ไม่มีเรียนปะ โน้ตเอาอยู่กับ yuri อยู่นี่
พี่
พี่ไม่มีกล้องเลย พี่ถือตะปูไปทูบอยู่ไง ช่วยด้วย ไม่ต้องไม่ต้อง
ไหวใช่ไหมพี่นิกกี้ไหวไหม
ไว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 แต่พี่ใช้ประตูบ้านสี่เหลี่ยมแล้ว
ใช้เลยใช้เลยใช้ใช้อะไรใช้ได้ใช้เลย พี่นิกกี้มาบ้านใหญ่เร็วของเต็มเลยพี่มาเดี๋ยวนี้
เออเออ อันสี่แล้ว
ไม่เอาอะ
ไม่เอาเขานิ่งโอเค
ออกจากเกมเหรอ
โอ้ ไม่หนีไม่หนี
เช็คผีให้เพื่อนก่อน
อ๋อได้สามพิธีแล้วเหรอ
ก็92ยัง
ก็92แล้ว
โอเคเหลืออันนี้อันเดียวพี่แต่ 80แล้วพี่เตรียมจุดเลย
เออนั่นแหละ
ทุกคน standby จุดเลยนะเอาอีกนายยาม เดี๋ยว
ไม่เอาลิฟต์เลยเว้ย
ไปนู่นแล้วนะโอเคสายสิญจน์สวย
เฮ้ยไปไปไปสวด
ไปพิธีนะต้าจะถึงแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แง่อีนี่จะเล็งข้ามวิธีเร็วมากกูไม่สวดหรอกตัวเนี้ยพอแล้ว ก็มาดิ
ไป เราไปด้วยกัน
เฮ้ยมันยังไม่เปลี่ยนนะ
ดี
โอเคไม่น่าเปลี่ยนหรอก ทุกคนจุดเลยเร็ว
จุดแล้ว
มีใส่แย่ๆอย่างเงี้ยมาใช้นะ ต้องหายก่อน กดยอมมันเลยไปผีพายอ่ะ
อย่าไม่ได้แต้ม มีกดยอมด้วยเหรอควรมีแต่กดออก
กดออกกดออกกดออกกูผิด
เออ
อืม
เฟดนะ คำสองว่ะ อยู่ไหนอ่ะเฟดอยู่ไหนอ่ะ
แค่เห็นผีไม่ใช่เหรอ
อยู่นี่ไงอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ กรอบหมดละโล่หมดโล่หมด
พัน
เอ๊ะมีการตะปาลงมาเร็วมากนี่ใส่ไม่ดี ร้องเหมือนหมาเลย
บอด
เนี่ยร้องเหมือนหมา
เอ๊ะ
ร้องเหมือนเจ็บปวดมากเลย
เนี่ย ไม่เจ็บเลยอีทำอะไรนะยามกู เอาให้สุดเอาให้สุด
เนี่ยมันมีของเสียของเลย บ้านสี่เหลี่ยม
โอ้ยสายสูงเดี๋ยวกูท้อสายสูงจริง
มันอยู่บนนั้นผีอยู่บนนั้น
อยู่ข้างบนเหรอ
หายตัวลงบันได
เนี่ยอีหายคือกูไม่เห็นเหรอ กูเห็นนะ เปิดกล่องก่อนนี่หาย เปิดต่อเลย ผีจะอยู่ไหนไม่รู้อุ้ยเด็กเข็ม ไม่ใช้หรอกมันไม่เจ็บเลยนะ
เขาบวกกันอยู่เขาบวกกันอยู่
อยู่นี่ ทำไป นี่ใส่ไม่ดีเอ้า
อ้าวเลยเลย
<laughs>
โอ๊ยว่าคำสาปที่ยังไม่ได้ใช้เลยวันนี้ แต่อีก
พี่ก็ได้ประคำมาไม่ได้ใช้เลยเสียดายมาก
ฉันแต้มนี่มากเลยอะแต้มตลกมาก